ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับรถกระบะมือ2นะฮะงบไม่เกิน 150,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ที่จะนำมารีวิวให้ดูก่อนเลยเป็น Mazda BT 50 เบื้องต้นนะครับราคาได้แน่นอนนะครับเจ้าของแจ้งไว้นะครับ 150,000 บาทถ้วนๆถ้าฟังจากราคาเนี่ยถือว่าเป็นราคากลางนะปัจจุบันนะครับค่อนข้างถูกเลยทีเดียวนะฮะ โดยคันนี้ ตามที่เจ้าของแจ้งไว้เนี่ยรถเป็นรถเดิมโรงงานนะครับก็ใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นักนะครับแต่จากที่ผมดูนะครับ ตัวเนื้อสีภายนอกกระจังหน้าไฟหน้ากันชน ฝากระโปรงนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่ได้แย่นะครับเนี่ย แต่เจ้าของบอกว่าอาจจะไม่ได้สวยมากนักแต่ว่าจากที่ผมดูนี่คือโอ้โห ได้อยู่นะฮะเนี่ย แล้วราคา 150,000นะครับคันนี้ปี 12.13 นี่ครับ ด้านหลัง ประมาณนี้นะ BT 50 Pro นะครับมีกันชนให้โอ้โหหายากนะโดยปกติไม่ค่อยเจอนะ ที่มีกันชนติดมานะครับนี่ก็มีกันชนติดมาให้โอ้โหเจอละหนึ่งตำหนิ นี่ครับน่าจะเพิ่งสดๆร้อนๆนะครับน่าจะถอยไปจิ้มอะไรมาแน่เลยนะครับ อ่ะแต่ เดี๋ยวว่ากันนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ให้นะครับว่าเจ้าของเขาจะเคลมให้หรือเปล่านะสำหรับโอ้โหแตกถึงนี่เลยนะฮะเนี่ย จะมีไฟที่กระบะนะครับแล้วก็ มุมไฟของตัวถังนะครับด้านซ้ายนะนี่ครับไฟหลังนะ มีตำหนินะครับนอกนั้นตัวรถด้านข้างโอเคฮะจัดว่า ดูแล้วน่าจะลอยนะครับสำหรับตัวสีภายนอกนี่ครับแม็กไลเนอร์สวยๆเลยนะฮะแล้วก็ ตะเข็บนี้นะครับ โอเคฮะมี มาร์คเดิมโรงงานนะครับชัดเจนนะครับ โอเคฮะด้านนี้ก็เช่นกันนะครับนี่ มาร์คเดิมโรงงาน ตรงนี้ ไม่มีสนิมขึ้นนะครับไม่มีเกล็ดสนิม นะครับถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็ fitment นะครับ ได้อยู่นะครับสองข้างเลย นะครับ fitment ได้อ่ะผ่านไปนะครับ ภายนอกผมมองว่าถ้าไม่นับไฟแตกนะครับน่าจะลอยนะอ๋อนี่ไง มีตำหนิรอยขีดข่วนนี่นะครับอาที่เขาบอกว่าอาจจะไม่ได้สวยมากนักนะครับในกล้องไม่ทราบนะฮะว่าจะเห็นชัดขนาดไหนนะครับแต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนรอยตีแนวนะครับนิดหน่อยขัดน่าจะหายนะสเปคประมาณนี้ นะครับแล้วก็ยางเป็น Bridgestone นะครับ ชัสซีสวยนะครับช่วงล่างเดี๋ยวผมดูให้นะครับ โอ้โหค่อนข้างมืดไปหน่อยนะครับช่วงล่างแต่ก็ได้นะครับมันมีพักอยู่นะไม่ได้ตัดพักนะครับแหนบแชสซีดูสวยนะครับแล้วก็ เพลากลางนะครับเพลาหลังโอเคครับไม่แย่นะครับมาดูทางด้านภายในกันสักนิดนึงนะครับ อ่ะเบาะไม่มีขาดนะครับได้เบาะเดิมโรงงานพวงมาลัยเดิมโรงงาน หัวเกียร์นะครับน่าจะเปลี่ยนใหม่เพราะว่าปกติถ้าเป็นหัวเกียร์มาสด้าจะอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะกลมกว่านี้นะ คอนโซลโอเคครับนี่ไม่มีแตกมีหักช่องแอร์อยู่ครบ แผงประตูดูดีนะครับ ถือว่าภายในแม่เสียแต่เขาไม่ได้ล้างนะดูสิ ฝุ่นเขอะเลยนะฮะ แต่ได้ซอกเดิมนะครับนี่รถเดิมนะครับมาร์คหัวน็อตเดิมเดิมเดิม สวยอยู่นะครับด้านหลัง ห้องโดยสารด้านหลังเดิม เดี๋ยวเช็คให้นะครับมีอุปกรณ์ช่วยเหลือไหมดราม่ากันเยอะช่วงนี้นะครับ เวลารีวิวก็ต้องเน้นหน่อยนะครับ บางทีผมก็ไม่ได้ดูนะรายละเอียดพวกนี้ โอเคครับมีแม่แรงมีคนปุดเขาเรียกประแทกคันล้อ โอเคฮะต้องละเอียดนะครับเดี๋ยวพอมีใคร มาซื้อไปแล้วเขาจะมาบ่นว่าผมรีวิวไม่ละเอียดโอเคครับตามนั้น อุปกรณ์ช่วยเหลือมีครบนะครับยางอะไหล่ก็มีนะคันนี้ลืมบอกไปน่าจะเห็นแล้วแหละเมื่อกี้ที่ถ่ายอยู่ ก็ประมาณนี้นะภายในเดี๋ยวแกะตรงนี้นิดนึง ขอบยางโอเคฮะเม็ดเชื่อมนี่ครับเดิมโรงงานนะครับ สวยด้วยนะครับไม่มีการเก็บทำนะเม็ดเดิมโรงงาน ประมาณนี้เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงเดี๋ยวแกะใหม่ มีคนบอกว่าระหว่างเม็ดเดิมโรงงานกับไม่เดิมโรงงานแตกต่างกันยังไงเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ไอ้พวกนี้เนี่ยมันปั๊มกันได้นะครับเนี่ยมันปั๊มได้ คือถ้าเป็นรอยเขาเรียกอะไรเอาง่ายๆนะใช้ตูดดินสอตูดยางลบมันจะกดลงพอดีเลยนะครับ แต่ว่าเนื้อสีมันก็จะอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่อันนี้คือ ผมไม่รู้อธิบายยังไงเนี่ยครับอันนี้มันคือมันเป็น เม็ดเชื่อมเดิมโรงงานนะครับเนี่ยอาร์คเดิมโรงงานจะเป็นแบบนี้นี่นะครับ มันก็จะแบบไม่ได้สวยเป๊ะเวอร์ขนาดนั้นนะครับเนี่ยฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบรอยลักษณะเอาตูดดินสอกดนะครับมันจะกลมเสมอกันกริบเลยอันนั้นคือมันก็เนียนไป ครับนี่ครับโรงงานจะเป็นแบบนี้อ่ะเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ smart cab โอเคครับปิดเปิดสนิทไม่มีกระพือ ด้านขวาผ่านไปเดี๋ยวไปดูด้านซ้ายนิดนึงแวบกลับมาตรงนี้นิดนึงนะ ทางด้านกันชนกับตัวนี้ก็ fitment มี น็อตยึดนะครับ อันนี้ก็เล็กน้อยนะครับเนี่ยฮะ ตัวน็อตหูมันน่าจะฉีกน่าจะหลุดเป็นเรื่องปกตินะครับ หลายคนไปซีเรียสเหลือเกินครับไปเรื่องแค่นี้ก็ขึ้นอยู่กับตามสภาพแล้วกันถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงแล้วเป็นอย่างเงี้ยโอเค คนจะติคนจะบ่นแต่ถ้านะครับเป็นรถมือสองนะครับ แนะนำครับอะไรที่มันเนี่ยอย่างเงี้ยมันมองผ่านได้ก็มองผ่านไปครับแต่อันนี้ก็ได้นะครับเนี่ย fitment มันก็จะ ได้อยู่แหละแต่ว่าไอ้ตัวหูมันนะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะเวลาขับรถมันมีสะเทือนกระแทกเนี่ย มันก็จะหลุดบ้างฉีกบ้างก็เป็นเรื่องปกติ แต่กระจังหน้านะครับโอเคเดิมโรงงานไฟ ข้างซ้ายเหลืองนะ แต่ข้างขวาใสกิ๊บ สปอตไลท์โอเคมีนะครับ ทางด้านกันชน โอเค ครบนะครับ ซ้ายขวา อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ทางด้านบานประตูทางด้านนี้นิดนึงนะครับอ้อผมลืมบอกไปประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ถ้าใครนะครับ ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะครับ เนี่ย น้ำมันจะลงนะครับ ผ่านกระจกนี่ครับเนี่ยมันจะลงผ่านกระจกลงมาเข้าไปในร่องประตูนะครับ ก็ถ้านะครับ ปัญหาเหล่านี้นะครับ มันก็จะมีจุกขัน ซึ่งตัว BT 50อยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมหาก่อน โอเคเอ้ยแต่ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้นี่ไง อันนี้มันซึมออกนี่เลยนะครับ หาจุกไม่เจอนะครับ แต่ก็น่าจะเป็นตรงนี้เลยนะครับ สำหรับ BT 50นะเอ้ยแผงประตูได้อยู่ อ่ะทางด้านนี้ Smart Cap อ๋อ นี่ครับ ถ้าเป็น BT 50นี่มันจะซึมออกนี่เลยนี่ครับ น้ำที่มันเข้านะครับ จะออกจากตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นหลาย ๆ คันหลาย ๆ รุ่นมันก็จะเป็นจุกพลาสติกอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เอาไว้สำหรับแกะเอาน้ำออกจากบานประตู อ่ะเม็ดเชื่อมด้านนี้ โอเคครับ ได้เดิมโรงงานตามนั้น ปลอดภัย แล้วก็ Smart Cap โอเค ปิดเปิดสนิท ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียว นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์นิดนึงครับ โอ้โห เครื่องยนต์ อุ่นๆนะ เจ้าของน่าจะเพิ่งขับมาจอดไว้ให้นะครับ จากที่ดูไม่มีเยิ้มนะครับ หัวหมูแห้งๆนะครับ หน้าหลังโอเคครับ ไม่เยิ้มเท่าไหร่ เอ๊ะ แต่มีซึมๆนะหรือเปล่า บางทีอาจจะเป็นน้ำมันพวกเขาพ่นเคลือบมาแบบเขาเรียกพ่นเคลือบเครื่องนะครับ ประมาณนั้นนะต้องดูดีๆ บางทีมันก็ไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำมันเครื่องมันต้องกระจายให้เห็นบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่นี่มันเหมือนกับเป็นคราบพวกน้ำมันที่เขาแบบพ่นเคลือบเครื่องประมาณนั้นนะครับ นะครับ ท่อไอดีเป็นท่อเดิมโรงงานนะครับ ส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนเป็นสแตนเลสกันเยอะนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนสแตนเลสดีๆเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนไอ้ตัวคอตรงนี้ดีๆนะครับ เพราะมันมีการสะเทือนนะครับ ถ้าเป็นท่อยางเนี่ยมันให้ตัวดีกว่า ก็ปลอดภัยกว่าแหละ แต่ ข้อเสียคือแตกบ่อยรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ปลั๊กนะครับทำความสะอาดดีๆนะครับ ไม่งั้นขึ้น code error นะครับ ก็มีปัญหาบ่อยมันไม่ค่อยสะอาด หรือถ้ามองในมุมดีคือไอ้ตัวนี้มันละเอียดเกิน <laughs> มันก็จะเตือนนะครับถ้าเป็นพวก BT 50หรือเป็นพวกFord ถ้าเป็นพวก D-Max Toyota ไม่ค่อยเตือนนะไอ้พวกตัวปลั๊ก Air 4ประมาณนั้น อ่ะดูแล้วเครื่องยนต์ค่อนข้างพร้อมนะครับ มาร์คโอเค ซ้ายเดิมโรงงานนะครับ ไฟเดิมโรงงาน แล้วก็ขวาเดิมโรงงานนะครับ ทางด้านนี้โอเคครับนี่ครับของเดิมโรงงานนะมาสด้า น็อตแก้มไม่มีขยับเดิมโรงงาน เดิมโรงงาน โอเค การันตีคันนี้ ไม่น่าจะมีสะกิดอะไรมานะครับ เนี่ย ไม่เชื่อมโรงงานทั้งหมดเลย นะครับ ซุ้มซอกโอเคครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ ตรงช่วงนี้สนิมจะเกิดขึ้นบ่อยนะครับ ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ ก็ล้างพ่นเคลือบสนิมไปก็จบนะครับ ทางด้านแบตเนาะมันเป็นกรดนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ BT50 คันนี้เบื้องต้น ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่งคันนี้มันจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผ่อน อยู่ประมาณ 4,000 บวกลบขึ้นอยู่กับเครดิตด้วยนะครับ ก็น่าจะสัก เคยถูกสุดก็ 3,750 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตนะย้ำกันอีกรอบนะถ้าเครดิตดีๆมันก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิด เครดิตไม่ถึงจำนวนปีมันก็ต้อง ส่งลดลงนะครับ ก็ต้องส่งแพงขึ้นประมาณนั้น นะครับ ก็ ที่เหลือเดี๋ยวไปลองขับกันนะครับ BT50 คันนี้ มันจะเป๊ะไหมเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้โหยังขับดีอยู่เลยนะครับ แม้ไมล์จะ 200,000 โลเข้าไปแล้วนะครับสำหรับ BT50 คันนี้ก็ เจ้าของน่าจะดูแลดีประมาณนึงเลยนะครับแอร์เย็นด้วยนะครับช่วงล่างยังดีอยู่นะครับ ตึงมากๆนะครับ ไม่มีกินซ้ายกินขวาขับได้ปกติเลยนะครับคลัตช์ก็โอเคครับเบรกยังปกติ น่าจะมีการ maintenance ไปแล้วชุดใหญ่นะครับสำหรับเรื่องคลัตช์เบรกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เกียร์นะครับบูชเกียร์แน่นๆนะครับ เปลี่ยนง่าย ๆเลยนะครับ อัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์ถือว่าปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรใด ๆ นะครับ ก็ถือว่า เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างพร้อมใช้เลยทีเดียวนะสำหรับรถกระบะงบ 150,000 บาทนะครับ ก็ รีวิวให้ดูแล้วนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ใครสนใจสอบถามรุ่นอื่น รุ่นใดก็แล้วแต่หรือจะให้ทางช่องตำรารถไปรีวิวรถรุ่นไหนนะครับ หาแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ ติดต่อคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจยังไงก็ลองติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมช่วยประสานงานให้นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อน ส่วนคลิปหน้านั้น ยังเป็นรถกระบะในราคางบไม่เกิน 150,000 บาทอยู่นะครับ แต่ว่าจะเป็นรุ่นยี่ห้ออะไรนั้นก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ